โอ้ย บักธันวา ธันวานอนบ่ลูก บ่ทันตื่นบ่หือ ธันวาเอ้ย ธันวา เขาว่าธันวาใส่คอกไว้แล้วก็ผูกไว้นะจ๊ะ ย้านมันออกไปเข้าสวนเข้าสวนเพิ่น แม่ขาวเอ้ย เบิ่งคอกอยู่ล่ะค่ะ คอกอยู่ในนา ใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะค่ะ ใกล้ๆ บ้าน ที่คอกงัวนี่เพิ่นนอนบ่ทัน กำลังสิลุก ป้า อีเล่เอ้ย อีเล่ แม่ก็ขายลอตเตอรี่เพิ่งแล้วลูก เดี๋ยวสิมาเลี้ยงงัวแล้วมื้อนี้ พู้น เสือ ตัวใดนอนอยู่ใกล้ๆ อีเสือนอนน่ะเนาะ เสือเอ้ย เสือ งัวก็บ่ทันอ้วนดอกจ้ะ มันจ่อยอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่งจะเกี่ยวข้าวเสร็จ ได้ปล่อยเพิ่น อุ้ย อีหลี เขาหลุดจั่งซั้นแล้ว บ่ได้แล้วนี่ บ่ได้ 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 จั่งใดสิเอาเขาเข้าได้ นี่ติสิหาเรื่องอีหลี เดี๋ยวสิได้เอาเขามัน เอาเขามันอยู่จ้ะ แบบนี้บ่ได้ บ่ได้ ขามันสิเข้า เขามันหลุด สะพายมันหลุดจ้ะ ยืนซื่ออยู่นี่เด้อค่ะเด้อ เบิ่ง เบิ่งงัว มาเบิ่งงัว มัดไว้ก็ยังบ่อยู่เนาะ อีหลีเอ้ย มัดไว้ก็ยังบ่อยู่ อาโบอยู่ทางพุ้น โบอยู่ทางพุ้นจ้ะ ธันวาเอ้ย ธันวา ธันวาเขาปล่อยหนูแล้วบ่ ธันวายังอยู่ มันปล่อยดอก โบพ่อพันธุ์เนี่ย โบพ่อพันธุ์นี่ โบพ่อพันธุ์จ้ะ โบพ่อพันธุ์นี่ เป็นจั่งใดคือผอมลงแท้ลูกโบ เหรอ โบ โบ นี่ เอ้ย โบน่ารักเนาะโบเนาะ โอ้ย รู้สึกว่าผอมกว่าเก่าเด้ลูกนี่ 2 อาทิตย์กว่านี่ แม่ขายลอตเตอรี่อะ โบผอมเด้นี่ ผอมกว่าเก่านี่ลูกเด้อ เดี๋ยวแม่มาเลี้ยงมื้อนี้แหละ มาเลี้ยงมื้อนี้แหละ เพิ่นถืกแสงแดดส่องจ้ะ นี่ บุญรอด นี่บุญรอด นี่บุญรอดเนาะ มาเบิ่งงัวนะคะมื้อนี้เด้อ งัว เดี๋ยวสิไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวกินแหละมื้อนี้ จั่งใด อีนี่ท้อง บ่ได้อันนั้นเด้ อีเละ อีห่า เอ้ย อีเป๋ อีเป๋นอนจ้ะ อีเป๋เพิ่นนอนอยู่ แล้วก็อีตัวนั้นก็งัวแม่เสือจ้ะ งัวแม่เสือก็พร้อม พอสิใสๆ แหน่อยู่จ้ะ เพราะว่าได้กินหญ้าแล้วก็พอใสๆ แหน่ โอ้ย นี่สิจับมันได้บ่ นี่บ่ให้จับดอกมื้อนี้ นี่คือสิเข้าเข้ามันติ ต้องเอาเสือกมาคล้องคอ เสือกมาคล้องคอแล้วก็สิจับอันนั้นเอา ใส่สะพายใหม่นี่ งัวแม่เล่นี่ แล้วก็สิเฮ็ดเอา จั่งซั้นบ่ได้ดอก มันสิอันนั้น มันน้ำหมอกหลาย หอบ่ทันออกกินหญ้าดอก มีน้ำหมอกอยู่ น้ำหมอกหลาย น้ำหมอกหลายอยู่ ทุ่งนายามเช้ามื้อนี้อากาศหนาวจ้า อากาศหนาว งัวยังบ่ทันได้ออกคอก มันหนาวเพิ่น เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ออกคอกอยู่ ทันได้เอาออกคอก คอกก็บ่ได้ขังเด้ เอามาไว้ซื่อๆ นี่ก็ผูกไว้แน่ มื้อนี้ก็พามาชมเนาะค่ะ มาชมบรรยากาศเนาะค่ะ คอกงัวเนาะค่ะ คอกงัวให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งเนาะค่ะ หลังจากขายลอตเตอรี่แล้วก็มาเบิ่งงัวนะคะ เลี้ยงงัวนี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สนสะพายงัวเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่สิเข้าให้ลูก เก่งจังเลยลูก เดี๋ยว เดี๋ยว มันจังสิบ่นั่น มันจังสิบ่พาอันนั้นขาลูก เดี๋ยว นะ เดี๋ยว หู เดี๋ยวหูออกก่อนลูกหลาน เดี๋ยว แต่ว่าทิ้งแล้วนะ คือหลุดออกได้อยู่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิ มาถึงสี่เลือด เดี๋ยว จึงจะดีจัก ให้แม่มึงก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ไหนลูก ไหน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว มาจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยว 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 จ้า โอ้ย สิพามาเบิ่งงัวอีกจ้ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ งัวกินน้ำอยู่ <laughs> ส่ำนี้ก็สวัสดีค่ะเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เอฟซี มื้อนี้พามาเลี้ยงงัวอย่างคักเลย เอ้า ไมค์ดังบ่ล่ะ ค่ะ